องทัพจะพาคุณผู้ชมพาพี่ยาด้วย ไปดูความน่ารักของสุนัขนะคะ เป็นความสามารถของสุนัขทหารกับการพัฒนาศักยภาพของผู้บังคับสุนัขทหารกับสุนัขทหารค่ะ ในการเตรียมรับมือภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ๆค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆเหล่านี้จากคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ค่ะ
สำหรับปัจจุบันนี้นะคะมีการใช้สุนัขทหารในการรักษาความมั่นคงภายในประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งนี้เพื่อรักษาชีวิตให้กับกำลังพลและป้องกันชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนค่ะดังนั้นการจัดการแข่งขันสุนัขทหารที่กรมการสัตว์สุนัขทหารที่กรมการสัตว์ทหารบกจัดขึ้นที่กองพันสุนัขทหารอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ก็เพื่อพัฒนาขีดความสามารถให้กับผู้บังคับสุนัขทหารกับสุนัขทหารให้มีการทำงานร่วมกันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
รางวัล รองชนะเลิศการแข่งขัน
ภาพการใช้สุนัขทหารในการตรวจค้นยาเสพติดท่ามกลางสายฝนของสุนัขทหารพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดที่ทำงานคู่กับผู้บังคับสุนัขทหารสามารถชี้จุดซุกซ่อนยาเสพติดได้อย่างแม่นยำและการเข้าจู่โจมผู้ร้ายอย่างกล้าหาญไม่เกรงกลัวในกิจกรรมการประชุมปฏิบัติการและการแข่งขันสุนัขทหารประจำปี 2558 ซึ่งจัดขึ้นที่กองพันสุนัขทหารอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโดยมีสายพันธุ์สุนัขที่เข้าร่วมแข่งขันอาทิ เยอรมันเชฟเพิร์ดลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ร็อตไวเลอร์และโดเบอร์แมนพินเชอร์ซึ่งทั้งสุนัขทหารและผู้บังคับสุนัขทหารจะต้องทำงานสอดประสานควบคู่กัน
กว่าที่จะเป็นผู้บังคับสุนัขทหารได้เนี่ยก็คือหนึ่งก็ต้องมีเรื่องของอุดมการณ์ของความเป็นทหารอาชีพ มีพื้นฐานของความเป็นทหารอาชีพนะครับ ทักษะต่างๆที่ทหารจำเป็นต้องปฏิบัติได้เนี่ยเขาก็ต้องมี และก็ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องมี พื้นฐานของการปฏิบัติงานร่วมกับสุนัขทหารนะครับ จึงจะถือได้ว่าเป็นผู้บังคับสุนัขทหารที่มีความสมบูรณ์
ซึ่งการแข่งขันสุนัขทหารในครั้งนี้เป็นการนำสุนัขทหารที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสุนัขทหารศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกกว่า 30 ชุดเข้าร่วมแข่งขันโดยปฏิบัติหน้าที่แบ่งออกเป็น 5 ประเภทได้แก่ชุดสุนัขยามสายตรวจชุดสุนัขตรวจค้นทุ่นวัตถุระเบิดและอุโมงค์ชุดสุนัขสะกดรอยชุดสุนัขตรวจค้นยาเสพติดและชุดสุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิด
ถ้าสุนัขหน้าที่ตรวจค้นวัตถุระเบิดหรือยาเสพติดนะครับเราก็จะมีหลักเกณฑ์ว่า 1 คุณต้องตรวจพบนะครับ วัตถุระเบิดหรือยาเสพติดอยู่ในกล่องเนี่ย4จุดนะครับอยู่ในจำนวน20 กล่องอยู่กล่องไหนส่วนหน้าที่ทางยุทธวิธีนะครับคือหน้าที่ตรวจค้นวัตถุระเบิดนะครับเราก็จะวางวัตถุระเบิดเนี่ย ทุ่นระเบิดเนี่ยเอาไว้ที่สนามฝึกนะครับแล้วก็ให้เขา แจ้งเตือนภัยโดยการใช้ระยะในการตรวจสอบว่าระยะเนี่ยถูกต้องไหม
ชนะเลิศตรวจค้นยาเสพติดให้โทษครับ ก็มันต้องพัฒนาให้ทันกับผู้ค้าครับ เขาจะพัฒนาการซุกซ่อนไปเรื่อยๆ เราต้องทันเขาให้ได้ครับ ในการซุกซ่อนเราต้องพัฒนาขีดความสามารถของสุนัขของเราให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่หยุดนิ่งครับ
สุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิดครับ รับผิดชอบที่ งานที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ เกี่ยวกับการอารักขาหรือว่าตรวจ VIP อะไรเงี้ยครับ คือการเลี้ยงดูสุนัขเนี่ยเหมือนการเลี้ยงลูก คือเราต้องให้ใจเขาแล้วเราก็จะได้ใจเขาก็คือการทำงานจะออกมาดี
ปัจจุบันมีการใช้สุนัขทหารสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจกระจายอยู่ในหน่วยงานต่างๆ อาทิ กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และตำรวจตระเวนชายแดน แบ่งออกเป็น 7 หน้าที่ ซึ่งสถานภาพสุนัขทหารที่ใช้มากที่สุดได้แก่สุนัขตรวจค้นยาเสพติด รองลงมาได้แก่ตรวจค้นวัตถุระเบิด ส่วนใหญ่จะปฏิบัติหน้าที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยสุนัขทหารที่ปฏิบัติภารกิจทั้งหมดนี้ จบหลักสูตรผู้บังคับสุนัขทหาร โรงเรียนสุนัขทหาร ศูนย์การสุนัขทหาร กรมการสัตว์ทหารบก ซึ่งทุกภารกิจเป็นการเตรียมความพร้อมรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เพื่อให้เกิดความปกติสุขให้กับประชาชนนั่นเอง ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพ บุญธิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เช้านี้นำมาฝากกันนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาเกาะติดเรื่องราวส่วนภูมิภาค กับอิทธิพลของพายุดิเปรสชันกวางกอค่ะ
สักครู่ค่ะ